คือการฝึกกาย ก็เป็นการปฏิบัติธรรมทางด้านร่างกาย ส่วนจิตใจก็เช่นเดียวกัน จิตใจเนี่ยก็คือก้อนธรรมะที่สำคัญมาก จะเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ที่จิตใจ ใจที่เป็นธรรมะนั้นคือใจที่เป็นปกติ เพราะปกติของใจเราเนี่ย มันเป็นกลางๆอยู่แล้ว มันไม่มีความยินดียินร้าย ก็เป็นปกติอยู่อย่างนั้นผ่องใส เป็นกลางอยู่อย่างนั้น แต่เวลาผิดปกติของจิตใจนั่นก็คือเวลาที่มีอารมณ์หรือความคิดหรือสิ่งปรุงแต่งที่จรมาสู่จิต ทำให้จิตเราพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง คิดปรุงแต่งเป็นความรักเป็นความโกรธเป็นความเกลียดความกลัว วิตกกังวลอิจฉาริษยา หึงหวงหวาดระแวง ตระหนี่ เนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่จรมาสู่จิตทั้งนั้น ทำให้จิตเราเนี่ยไม่ปกติใช่ไหมการปฏิบัติธรรมทางจิตนั้นก็คือการ มีสติ มีสติรักษาจิตให้เป็นปกติคือการปฏิบัติธรรมทางจิตนะมีสติรักษาจิตให้ปกติ แต่ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้มันคิด หรือห้ามไม่ให้มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น หรือห้ามไม่ให้จิตมันปรุงแต่ง อันนั้นไม่ได้เป็นการปฏิบัติธรรมนะ เป็นการฝืนธรรมะ ไปเปลี่ยนไปแทรกแซงเขา เพียงแต่เรามีสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อม จิตมันก็เป็นปกติอยู่แล้วในตัว พอมีสติเนี่ยรักษาจิต รู้สึกตัว รู้อยู่ดูอยู่เห็นอยู่ จิตก็เป็นปกติแม้ว่าความคิดจะคิดขึ้นมาก่อน อารมณ์จะมาปรุงแต่งก่อน ถ้ามีสติรู้เนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะจรจากไป โดยที่ไม่ต้องค้างคาอยู่ในจิตในใจนานๆบางคนที่ขาดสติไม่มีความรู้สึกตัว ก็ทำให้ความคิดเหล่านั้นเนี่ย มันจรมาสู่จิตแล้วก็ไม่จรออกไปนะจรจัดอยู่ในจิตใจเราเนี่ยวุ่นวาย คิดข้ามวันข้ามคืนเป็นทุกข์ข้ามวันข้ามคืน อันนี้เพราะขาดสตินะ ความคิดเลยครอบงำจิตใจไว้นาน พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าสติเนี่ย เป็นเครื่องตื่นในโลก เป็นพุทธวจนะ คำว่าตื่นเนี่ย ก็หมายถึงการไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ตื่นคือความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อตื่นในโลกแล้วเนี่ยจะเกิดปัญญา รู้เท่าทันโลกถ้าเรามองมาใกล้ๆตัวเราก็คือโลกเรามองที่จิตใจเราก็ได้ใจเราก็คือโลกโลกหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยจิตใจเนี่ยมันตื่นจากอารมณ์ต่างๆที่มันครอบงำใจ คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ มันตื่นจากการง่วงเหงาเศร้าซึม ที่มันครอบงำใจ เราจะสังเกตดูได้ เวลาเราง่วงเวลาเราหลับเนี่ย สติมักจะขาดหายไป แต่ถ้าคนมีสติเนี่ย มันไม่ค่อยง่วงหรอก มันไม่ค่อยหลับ เวลาทำงานก็ไม่ค่อยหลับ คือสติ